ข้อความในปกิณกะคาถา จริยาปิฎกหน้า596กล่าวถึงว่าการพิจารณาโทษ แห่งการไม่สร้างบารมีเนี่ยและก็อานิสงส์แห่งการสร้างบารมี ตามลำดับเช่นทานบารมีเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะในเรื่องของการให้ทานหรือการสร้างทานบารมีจะต้องรู้ว่าโทษของการไม่ให้ทานนี่มีอะไร และอานิสงส์แห่งการให้ทานอานิสงส์แห่งการบริจาคเป็นอย่างไร พันการพิจารณาโทษแห่งการไม่สร้างบารมี พิจารณาอานิสงส์แห่งการสร้างบารมี คุณธรรมเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยแห่งบารมี ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าไม่ให้ทาน สมมติถ้าหากว่าไม่ยอมให้ทานไม่มีการให้ทานเนี่ยนะ จะเป็นอย่างไร ท่านบอกว่าการไม่ให้ทาน การไม่รู้จักให้ เป็นการนำมาซึ่งความพินาศมากมายหลายอย่าง การไม่ให้คือการสร้างความพินาศให้แก่ ใครให้แก่ผู้ไม่ให้ ท่านผู้ใดที่ไม่ยอมให้ผู้นั้นก็สร้างความ พินาศหรือวินาศให้แก่ตัวเองโดยที่ ตัวเองไม่รู้ตัวเพราะว่า เสื่อมจากประโยชน์ทั้งหลายไอการที่ไม่ได้ประโยชน์ที่ควรจะได้นั่นแหละเรียกว่าเป็นความเสียหายเป็นความพินาศ อย่างเช่น คนที่ไม่มีการให้เนี่ยนะวัตถุทั้งหลายที่น่าปรารถนา เขาจะมีได้ไหมเนี่ยนะ วัตถุทั้งหลายที่น่าปรารถนาไม่ว่าจะเป็นที่ดินเนี่ยนะคนที่ไม่เคยให้ทานมาเลยจะมีที่ดินเป็นของส่วนตัวสักผืนหนึ่งบ้างไหม บางทีก็บอกว่าแผ่นดินที่ซุกหัวนอนยังหาไม่ได้เขาว่างั้นพันอันนั้นเป็นโทษของอะไรเป็นโทษของความตระหนี่แม้กระทั่งเรือกสวนไร่นาทั้งหลาย ก็หายากบางคนเนี่ยนะเกิดมาเช่านาเขาทำตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมาจนถึงเลนยังไงก็เช่าเขาตลอดไป เพราะอะไรก็เพราะไม่เคยให้ทานมา ที่นาที่สวนเช่าเขาทั้งปีเนี่ยนะไม่รู้เจ้าของก็จะยึดเอาวันไหนก็ไม่ทราบเตรียมที่จะถูกไล่ที่ได้เลยนะเตรียมถูกไล่แล้วก็ย้ายพเนจรไป พันผู้ที่ไม่ให้ทานเนี่ยนะจะเสียหายจากที่ดิน ไม่มีแม้กระทั่งที่ดินทำกินที่สวนทำกินแก้วแหวนเงินทอง ถ้าหากว่าต้องใช้แรงงานสัตว์เป็นต้นแม้กระทั่งโคกระบือเป็นต้นก็ไม่มีทุกอย่างทำเองหมดเพราะไม่มีแม้กระทั่งข้าทาสกรรมกร คนใช้หญิงชายเป็นต้นก็ไม่มีทุกอย่างก็ต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำ บางพวกก็เรียกว่ากำพร้าแม้กระทั่งไม่มีคู่ครองซัดเซพเนจรอดอยากขาดแคลนไปตลอดไปเนี่ยนะ อันนี้เป็นโทษของการไม่ให้ทาน ทีนี้การไม่ให้ทานใหม่ๆเนี่ยนะ การไม่ให้ทานใหม่ๆคือทรัพย์สินที่มีอยู่ก็เป็นผลของการให้ทานมาในอดีต ปกติแล้วผลของการให้ทานก็เต็มไปด้วยทรัพย์สินเป็นต้นทีนี้ไอ้การที่ไม่รู้จักให้ทานเต็มไปด้วยการทำทุจริต วัตถุทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นของที่เป็นสาธารณภัยแก่ ราชภัยและโจรภัยเป็นต้น ทีนี้คนที่ไม่ให้ทานเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ได้เนี่ยนะถึงจะมีบ้าง คนอื่นอาจจะให้มาบ้าง เขามีอยู่คนหนึ่ง เขาพอมีเงินเป็นหมื่นเลย นั่งรถไปเนี่ยนะพอมีเงินหมื่นว่าลงรถก็หมดเงินหมื่นเหมือนกัน พวกเอาไปหมดแล้วเนี่ยนะ บางพวกนี้เขาเรียกว่ากลับจากต่างจังหวัดมันทำงาน ในเมืองเนี่ยนะพอกลับไปถึงบ้านหมดตัวพอดี มันขามาอย่างไรขากลับไปถึงบ้านก็ เช่นนั้นเนี่ยนะเพราะโจรภัยเอาไปหมดเลย เพราะถ้าหากว่าผู้ที่ไม่ได้ให้ทานเนี่ยเดือดร้อนมาก แม้กระทั่งจะได้อะไรสักอย่างก็ต้องไปทะเลาะวิวาท ต้องไปทะเลาะวิวาทก็เอากับคนอื่นเรียกว่าต้องไปรบราฆ่าฟันไปแย่งไปชิงไป ทะเลาะเบาะแว้งจากคนอื่น พันผู้ที่ไม่ให้ทานเนี่ยนะทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เป็นของที่เป็นสาธารณะแก่ราชภัยโจรภัยเป็นต้น พอจะเริ่มมีที่มีทางก็ถูกยึดหมดแล้วอย่างนั้น ถูกเขาริบถูกเขายึดไปหมด พอเริ่มจะมั่งมีอะไรบ้างกับเขาก็มีแต่การ ทะเลาะวิวาทมีแต่ข้าศึกมาแข่งแย่ง แล้วก็สิ่งที่ตัวเองพอจะมีกับเขาบ้างมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆมันมีที่ดินเยอะมากเป็นพันไร่ในทะเลทรายอย่างนั้นนะทำอะไรได้ มีสาระไม่มีแก่นสารมีอะไรก็มีแต่สร้างความเสียหายให้ หรือบางทีเนี่ยนะคนที่ไม่เคยให้ทานมาท่านบอกว่า มันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเบียดเบียน หรือต้องเบียดเบียนผู้อื่นจึงจะได้มา อย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหมว่าอาหารแต่ละมื้อของผู้ที่ไม่ให้ทานมานี่เป็นยังไง ต้องเบียดเบียนสัตว์อื่นมานะได้มาด้วยกายทุจริตบ้าง ได้มาด้วยวจีทุจริตบ้างนะ ทำความชั่วทางกายเช่นปาณาติบาตจึงจะมีอาหารเต็มท้องจะต้องอทินนาทานไปลักไปขโมยจึงจะได้กินเป็นต้นเนี่ยนะ ต้องไปมุสาต้องไปหลอกไปอะไรเข้ามาจึงจะได้อยู่ได้กิน ก็ต้องเรียกว่าเบียดเบียนผู้อื่นไปทำบาปทำกรรมจึงจะได้มา สรุปว่าแม้กระทั่งบางคนที่ได้มาก็ เหน็ดเหนื่อยก็รักษายากรักษาไม่ได้เลยพอจะเริ่มมีก็เสียหายไปหมด พอเสียหายตัวเองก็มีแต่ความเศร้ามีแต่ความโศกเพราะ ไอ้ความไม่มีเนี่ยนะ เพราะอะไรมันจะทุกข์ยากเท่ากับคนจนไม่มีอีกแล้วไอ้คนที่พูดคำว่าเกิดมามันพูดแต่คำเดียวเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยนะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ผู้ที่ ให้ทานมาเป็นอย่างดี มีการให้มีการบริจาคสร้างสมบุญกุศลมาเป็นอย่างดีเป็นอย่างไร ท่านบอกว่า ผู้ที่สั่งสมกุศลไว้ดีเนี่ยนะ ของเหล่านั้นไม่สามารถจะเป็นสาธารณะของผู้อื่น เขาเคยมีอย่าง โชติยะเศรษฐีเนี่ยนะโชติยะเศรษฐีเขาบอกว่าไอ้ความที่ทำบุญมาดีเนี่ย แหวนอยู่ในนิ้วเนี่ยนะถ้าเขาบอกว่า ถ้าไม่ประสงค์จะให้ก็ไม่มีใครถอดออกจากตัวได้ บางคนเนี่ยมีทรัพย์ขนาดนั้นนะมีบุญขนาดนั้น ทรัพย์นี้ก็ไม่เป็นของที่เรียกว่าทั่วไปแก่ผู้อื่น ขณะเดียวกันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่า เหตุที่ทำให้ไม่มีการให้ทานคืออะไรทำไมคนจึงให้ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะให้ได้การให้นี้เสมอด้วย การรบ ธรรมะบอกว่าเพราะความตระหนี่นั่นแหละ เพราะความตระหนี่มีใจหวงแหนยึดติดติดข้อง แปลกนะว่ามหาพูด ของที่จะให้ทานก็คือมหาพูดเท่านั้นแหละ มันยิ่งติดมันยิ่งไม่มี ถ้ายิ่งให้และยิ่งมีมันแปลกนะไอ้ว่ามหาพูดเนี่ย ถ้ายิ่งติดหวงแหนจนไม่รู้จักให้ไม่รู้จักเสียสละเลยอมไว้งั้นแหละ ถามว่ามีจะดีขึ้นไหม ยิ่งเสียหายฉันใดผู้ที่ไม่ให้ทานก็เป็นเช่นนั้นแหละถูกความตระหนี่ครอบงำเมื่อมันถูกความตระหนี่ครอบงำตัวเองเนี่ยจะต้องดูแลปกปักรักษาก็ต้องทะเลาะวิวาทมีแต่ข้าศึกศัตรูต้องปกปักคุ้มครองรักษา ร้องให้นั่นแหละทีนี้ถามว่าเมื่อมีใจหมกมุ่นอยู่ด้วยวัตถุเหล่านั้นเหล่านั้น ที่ตัวเองยึดติดด้วยความตระหนี่ เกิดที่ไหนดีท่านบอกว่าเป็นเหตุให้เกิดใน อบาย บอกว่าหาแทบตายเราหรือบางคนนี่หาจนตาย มีสิ่งที่หานั่นแหละเป็นอารมณ์ แล้วก็ตาย อย่างที่ว่าโอ้เกิดมาชีวิตชาตินี้ขอให้มีบ้านกับเขาสักหลังหนึ่งเถอะเนี่ยนะ จนได้บ้านหลังหนึ่งพอย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตายพอดี ถามว่ามีไหมอันนี้ไม่ได้เล่าหลอกแล้วเนี่ยมีเรื่องจริง พอได้บ้านเข้าไปอยู่ในบ้านไม่กี่วันตายไปแล้ว เอาไหมถ้ามีบ้านเป็นอารมณ์ก่อนตาย หาจนตายว่างั้นเหรอแล้วมีบ้านเป็นอารมณ์ก่อนตาย บางคนเนี่ยโอ้ยใฝ่ฝันอยากได้รถกับเขาสักคันหนึ่ง ในที่สุดพอได้รถมาก็ไอ้รถคันนั้นแหละพาตาย ตายแล้วจะไปไหนดีบางที พันบางทีหวงแหนจนไม่สามารถเจริญบุญกุศลอะไรได้ความยึดติดในวัตถุทั้งหลายความยึดติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ไปทำบาปทำอกุศลกรรมด้วยความตนีหวงแหน ได้มาแล้วก็หวงเหมือนกับว่ากลืนไว้เบ็ดเสร็จนะ ภาษาธรรมะเรียกว่ากลืนหมายความว่ารวบไว้เลยว่าเป็นของเรา ของเราแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นไม่ใช่ของคนอื่นคนอื่นห้ามมายุ่งหวงแหนเหมือนกับอะไร เคยเห็นพวกตัวแตนหรือผึ้งอะนะมันหวงรังมากมันบินว่อนอยู่นั่นแหละมันจะไปไหนไม่ได้ มันยึดติดเป็นหวงแหนใครอย่ามายุ่งตรงนั้นเด็ดขาดเคยตัวแตนเห็นไหม ตอนที่เราไป ห่มผ้าพระเจดีย์มีแตนอยู่รังหนึ่ง นั่นเป็นเพราะความอะไรความตนีความหวงแหนยึดมันยึดยึดยึดมันยิ่ง ติดเท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าจะได้เจริญขึ้นนะ ของในโลกนี้มันคือมหาพูดอย่างที่ว่ามหาพูดไม่ใช่ของใคร อย่างแท้จริงผู้ใดมีบุญก็เอาของดีๆไปใช้ใครหมดบุญก็ไอ้ของดีนี่แหละมันจะพาเสียละว่างั้น พัน วัตถุเหล่านี้ผู้ที่ไม่ให้ไม่บริจาคไม่เสียสละเลยเนี่ยนะอย่างสมมติถ้าหวงแหนตัวเองหวงแหนมาก มันเหมือนกับว่าอีกาตัวหนึ่งนะหรือนกแร้งหรือนกอะไรสักตัวหนึ่งไปได้ก้อนเนื้อมาก้อนหนึ่ง มันคาบเอาไว้ บินอยู่คาบอยู่มันไม่ยอมแบ่งให้ใคร ถามว่ามันจะเป็นยังไงนกตัวอื่นกับมุทิตาแสดงความยินดีด้วยนะ ที่คุณได้เนื้อก้อนโตๆบินมาบอกไม่มาถึงจิกซ้ายจิกขวามันไม่ปล่อยเหรอไม่ปล่อยก็จิกหน้าจิกหลังจิกซะหน้าบวมหมดเลยนะก็ต้องคายไอ้ตัวใหม่ก็คาบเอาไปใหม่ มันก็ลักษณะนั้นนะที่มาของการทะเลาะวิวาทเป็นต้น นั้นคนที่ไม่มีการให้เนี่ยนะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความลำบาก ถ้ายิ่งไม่ให้เท่าไหร่ยิ่งเดือดร้อนเท่านั้น พระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านเห็นโทษของการไม่ให้ เห็นโทษของความตระหนี่ ท่านเลย ทำความไม่ประมาทในการบริจาคทำความไม่ประมาทในการให้เพราะว่าการบริจาควัตถุเหล่านั้นเป็นเหตุแห่งความสุขสวัสดีเนี่ยนะเป็นเหตุแห่งความสุขและความเจริญ อีกอย่างหนึ่งผู้ที่จะให้ทานเนี่ยนะต้องมีปัญญาพิจารณาว่า โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์เนี่ยนะบอกว่าผู้ขอเมื่อขอย่อมเป็นผู้คุ้นเคยของเรา ให้ของแก่ผู้ใดไปรู้สึกว่าจะคุ้นเคยกับผู้นั้น ขณะเดียวกันคนที่มาเอ่ยปากขอกับเรา เขามาบอกความลับของตัวของเขาให้เราฟัง เขาบอกความลับอะไรเขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะเขาตนีมากมาก เขาหวงแหนเขาให้อะไรไม่ได้เลยยิ่งยึดติดมาก ไอ้ความที่เขาหวงแหนมากขนาดนี้แหละ เขาจึงเดือดร้อนเนี่ยมาเอ่ยปากขอบอกความจริงให้ฟังว่าอดีตตนีจริงๆเลยขี้เหนียวจนถึงขนาดว่าให้อะไรไม่ได้ ฉะนั้นคนมาขอก็เท่ากับมาบอกความลับว่าตัวเองในอดีตตนีมากนะ ขณะเดียวกันเขาก็มาบอกเขามาแนะนำเราด้วย มาแนะนำแก่เราว่าท่านจงละความตนีเถอะถ้าท่านไม่ละความตนี ท่านจะเป็นเช่นข้าพเจ้า พันของเหล่านี้เนี่ยนะ ถ้าหากว่าท่านให้ท่านมีการบริจาคท่านมีการเสียสละ ของเหล่านี้ก็จะเป็นทรัพย์ของท่านต่อไปในภาคหน้าเนี่ยนะท่านเอาไปใช้ในภพต่อๆไปได้